สนามที่หนึ่งนะครับสนามที่หนึ่งอายุไม่เกินสิบสี่ปีพรเจริญสองพบกับบึงกาฬวิทยานะครับ นักกีฬาพร้อมแล้วลงสนามได้เลยนะครับขณะนี้สนามพร้อมแล้ว สนามที่สองเริ่มปล่อยตัวแล้วครับปล่อยตัวนักกีฬาเริ่มการแข่งขันนะครับ ระหว่าง เหล่าคามวิทยากับพรเจริญสามนะครับ ในรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปี
สนามที่หนึ่งนะครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองนะครับพรเจริญวิทยาสองจะพบกับโรงเรียนบึงกาฬนะครับ สิบหกปีเตรียมตัวเลยนะครับสิบหกปีเตรียมตัวเลยนะครับ รอบรองชนะเลิศนะครับพรเจริญหนึ่งพรพรเจริญ พรเจริญหนึ่งนะครับพรเจริญสามพรเจริญสองและเหล่าคามนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับรอบรองชนะเลิศสิบหกปีนะครับ
ขณะนี้สนามที่สองกำลังขับเคี่ยวกันอย่างเมามันเลยครับนักกีฬาก็เริ่มจะเหนื่อยแล้วนะครับเริ่มจะเหนื่อยเริ่มจะล้าคว้าไม้ไม่ทันแพ้แล้วครับกรรมการยกธง